มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกใช้ลูกเต๋าเลย Double สอง ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สอง หยุดพักก่อนนะ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สี่ สร้างแลนด์มาร์ค หยุดพักก่อนนะ สิบเอ็ด Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ ห้า ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ สิบ หก ตกพื้นที่พิเศษ สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค สี่ เสี่ยงดวง สาม เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง โหยเกือบชนะแล้วเชียว